สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ FC แฟนคลับนะครับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับประเด็นต่างๆนะครับ อาจจะมาแบบนะครับ นั่นหน่อยนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับรับชมรับฟังนะครับพูดคุยกันพี่น้อง นะครับกับประเด็นต่างๆนะครับ <coughs> กับเรื่องราวนะครับ ทำไมครับนะครับผมอยากจะถามว่า ทำไมครับมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ออกมาชื่นชมมาให้กำลังใจ นะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ ที่เขามองเห็นเขาได้ติดตาม นะครับเขาได้ดูนะครับการพัฒนา นะครับการฝึกฝนนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ แล้วก็ได้มาเม้นให้กำลังใจนะครับมาเม้นชื่นชมนะครับ ในความสามารถในการพัฒนาตัวเองนะครับได้ดีขึ้นมากๆนะครับสำหรับน้องฮักแพง นะครับ แล้วทำไมต้องไปมองแล้วไปสร้างประเด็นปัญหาอะไรนะครับบอกว่าให้น้องนะครับ หรือจะให้ฉีกสัญญาไปอยู่กับเขาอย่างนั้น มันไม่เกี่ยวนะครับบางท่านเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขารู้จักกันเขาเคารพและให้เกียรติกันนะครับ ซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งการที่ออกมาเม้นให้กำลังใจศิลปินนะครับ สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ในวงการนี้มายาวนาน เรานะครับน้อมรับแล้วก็ยินดีมากๆนะครับ นะไม่ใช่ว่าจะไปเม้น แซะเม้นว่านะครับ ให้ทางทีมผู้บริหารฉีกสัญญานะครับมันไม่ใช่นะครับน้องไม่ได้รู้เรื่องแล้วก็น้องก็ไม่ได้คิดแบบนั้นด้วยซ้ำหรือทางผู้บริหารนะครับเขาก็รู้จักกันเขาก็ทักทายนับถือกัน นะครับในวงการนะครับแล้วพวกคุณเอาอะไรมาเม้นแบบนี้ครับ นะ พวกคุณอิจฉาอะไรพวกคุณ เอาสมองส่วนไหนมาคิดนะครับสำหรับคนที่เม้นแบบนั้น นะครับเม้นมาพูดแบบนี้นะครับสร้างเรื่องราวสร้างปัญหาสร้างประเด็นอะไรขึ้นมาครับ อันนี้อยากถาม นะครับคิดให้ดีนะครับสมองมี นะครับวิเคราะห์หรือพวกคุณมีความสุขที่จะทำแบบนี้ที่จะมาพูดแบบนี้ มาสร้างประเด็นสร้างอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ รู้ครับเขารู้ทันนะครับเขาระดับไหนแล้ว นะครับ เขาไม่หลงกลพวกคุณหรอกครับนะครับ ผมเชื่อว่าทางผู้บริหารนะครับ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เขาก็ดีใจนะครับที่เห็น ระดับนะครับผู้บริหารที่อยู่กับหมอลำที่ปั้นศิลปินมาเนี่ยมากมายประสบความสำเร็จและมากมาย ยินดีด้วยซ้ำนะครับที่แกออกมาเม้นแบบนี้นะครับมาชื่นชมมาให้กำลังใจ ศิลปินที่สังกัดใน ส่วนของ ทางผู้บริหาร สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเขาดีใจนะครับ ดีใจด้วยซ้ำนะครับที่ทางพ่อเอ๊ะเนี่ยออกมาเม้นให้กำลังใจมาเม้นชื่นชม นะครับ แล้วพวกคุณเอาตรรกะอะไรนะครับมาคิด นะครับสำหรับคนที่ไปเม้นไม่ดีนะครับสำหรับคนที่ให้กำลังใจคนที่ อันนั้นก็เราก็ เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะสำหรับพวกที่คิด นะครับที่จะมาสร้างประเด็นอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมาเนี่ย เพื่ออะไร สร้างความแตกแยก สร้างกระแส อะไรครับกระแสดราม่า นะสุดท้ายมาลงที่ใคร นะครับ คิดได้ไงนะครับ นะครับ การที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยเขามาให้กำลังใจมาเม้นให้กำลังใจศิลปินเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โห นะครับ ปลื้มปิติดีใจนะครับที่เขาได้ดูได้ติดตามนะครับ ดูความเคลื่อนไหวดูการพัฒนานะครับ ในทุกด้าน นะครับมันเป็นสิ่งที่ ภูมิใจนะครับเราเป็นคนที่ผู้บริหารเราก็ดีใจนะครับ ที่มีระดับ เนี่ย นะครับให้การติดตามให้การชื่นชม นะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับคุณอย่ามาเอาตรรกะความคิดแบบนี้มานะครับ เพื่อมาสร้างอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีอีกนะครับมีอีกนะครับคนที่นะครับอันนี้ผมพูดเลยไม่รู้ช่องไหนนะ คุณอย่ามาสร้างแบบนี้นะครับอย่ามาทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ผมไม่ได้ไปเรียนกับ บอสโจผมยังไม่มีโอกาสนะครับไม่มีโอกาสที่จะไปเรียนหรือไปอบรมนะครับ นะการทำคอนเทนต์การ สร้างอะไรนะครับ บอสโจเป็นคนที่ แกสู้มาแล้วแก มี ประสบการณ์ต่างๆนะครับแกเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับในด้านการทำโซเชียลหรือการทำอะไรก็ตาม นะครับ แล้วแกเปิดคอร์สเนี่ยแกเปิดคอร์สให้ทุกคนไปเรียนเนี่ย JO1 JO2 เนี่ย นะครับแก แนะนำในสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคน ที่ไปเรียนกับแก นะครับแกแนะนำในสิ่งที่ดีนะครับ แต่ก็มีนะครับแต่ก็มีอยู่ นะแหกกฎนะครับแหกกฎยังไงแหกกฎนะครับมา พูดนะครับในแนวทางที่นะสร้าง นะครับสร้างประเด็น หรือเกิดความแตกแยกนะครับ JO2 นะครับมี JO2 นะครับ JO2 มีอยู่นะครับ ที่ทำคอนเทนต์แบบ นะ แบบอย่างว่านะครับ มีนะครับ นะ ใช่เหรอบอสเขาแนะนำแบบนี้นะบอสเขาอยากให้สร้างคอนเทนต์อยากให้ออกมาไลฟ์สดพูดแบบนี้เหรอครับพูดแบบ สร้างประเด็นสร้างความแตกแยกอย่างนี้เหรอ นะครับ ผมไม่เชื่อบอสโจไม่เคยทำบอสโจไม่แนะนำแน่นอนนะแกให้สร้างคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์แล้วก็ สิ่งดีๆนะครับ แกพูดประจำคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆตามมานะครับเพราะผมติดตามแกมาก็ ไม่ต่ำกว่า7 ปี 8 ปีแน่นอน นะครับรับประกัน เพราะฉะนั้นนะครับพวกคุณมีโอกาสแล้วนะครับมีโอกาสที่จะได้ไป ศึกษานะครับไปเรียนกับแกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านครับเอานำสิ่งที่แกนะครับแนะนำมาสิ่งที่แกบอกมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับมาปฏิบัติตาม นะผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนต้องประสบความสำเร็จ แต่คนที่ต้องการทางรัฐนะครับได้นำมาบิดเบียนไปในทางที่ ไม่สร้างสรรค์เท่าไหร่นะครับ มีอยู่นะครับ JO2 นะครับ นะ อันนี้เรื่องจริงนะครับมาพูดไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับแต่ว่า ฟังแล้วมันก็รู้ทั้งรู้นะครับพอฟังแล้วก็เราก็รู้นะครับว่า พูดยังไงหมายถึงใครยังไงนะครับ ก็มีอยู่ช่องหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าช่องไหนนะครับเราก็ไม่ได้ ลงรายละเอียดอะไรนะครับแต่ไม่เป็นไรครับทำไปคิดว่าถูกทำถูกทำดี คิดว่าในสิ่งที่คุณทำนั้นได้ยอดวิวยอดผู้ติดตามเร็วนะครับก็ทำนะครับ ทำไปนะครับไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่า นะครับทาง บอสนั้นแกไม่ได้แนะนำนะครับให้พูดแบบนี้หรือให้ทำแบบนี้แน่นอนนะครับ นะผมรู้เพราะว่าผมติดตามแกมานานนะครับถึงผมจะไม่ได้ไปเรียน นะครับหรือไม่ได้ยังไม่มีโอกาสที่จะไปเรียนกับแกนะครับแต่ผมก็เคารพแล้วก็ศรัทธาในตัวแกนะครับสำหรับบอสโจเพราะผมติดตามแกมานานนะครับผมดูตั้งแต่แกยัง นะครับไม่ได้มีที่ทางตรงนี้มาสร้างโดมสร้างอะไรสร้างอาณาจักรอะไรทั้งสิ้น ผมติดตามมา 7-8 ปีนะครับ นะ แล้วผมก็มาทำเนี่ยผมยอมรับนะว่าผมก็มาโหนกระแส สาวน้อยมาโหนกระแส สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแต่ผมก็ไม่เคยจะ ที่จะไปพูดในทางเสียหายนะครับมีแต่ให้กำลังใจเมื่อก่อนผมก็สนับสนุนนะครับทุกๆไลฟ์ที่มีกลุ่มปิดนะครับ ตั้งแต่ช่วงโควิดก่อนโควิดแกก็ทำมาแล้วก็มาช่วงโควิดนะครับรายการอะไรต่างๆรายการแมวล่า นะครับรายการที่ช่วงโควิดก็อยู่โดม เดือนหนึ่งทำ4ไลฟ์4กลุ่มปิดต่อเดือนด้วยซ้ำ ผมก็สนับสนุนมาตลอดนะครับทั้งที่ มีทั้ง129 139 149นะครับ เมื่อก่อนสนุกนะครับดูสนุก นะครับ มี FC ของศิลปินนะครับเหมาบัตรให้คนละ50ใบคนละ100ใบ นะครับ นะเยอะนะครับแล้วก็ทางเพจ ก็เอามาแจก FC คนที่ไม่มีกำลังนะครับเขาก็มีการ ให้ตอบคำถามให้เล่นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องมาโกหกผมรู้ทุกเรื่องราว ที่แกถ่ายทำลงไป นะครับผมดูแคบทุกคลิปนะครับ กดไลค์บ้างไม่กดไลค์บ้างก็ดู นะครับก็ติดตามมาตลอดนะครับจนวันนี้ นะครับแกมีวงสองนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือเรื่องจริง นะครับ ทำให้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมนะครับ ศรัทธานะครับในตัวของ บอสโจนะครับ แกทำอะไรแกจะคิด แล้วก็วิเคราะห์นะครับแกเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จนะครับแกทำ ทุกอย่างด้วยความถูกต้องนะครับด้วยความ บริสุทธิ์นะครับ แกถึงมีวันนี้คิดดี ทำดีแล้วสิ่งดีตามมาแกพูดเสมอนะครับแกพูดเสมอนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ละสายตาแกได้แน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ย้ำเตือนนะครับ คุณอุตส่าห์มีโอกาสนะครับได้เข้าไปเรียนกับแกเนี่ย นะครับคุณ ทำในสิ่งที่ดีนะครับนำเสนออย่าไปพูดแบบ ถึงไม่ใช่เอ่ยชื่อก็ฟังแล้วก็เราก็รู้นะครับว่าการพูดนะครับ ในสิ่งที่คุณนำมาเนี่ย มันเป็นการสร้างความ นะครับไม่รักไม่สามัคคีแน่นอนนะครับ นะคุณหมายถึงใครฟังก็รู้ฟังก็ออก นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าทำนะครับ แล้วก็ฝากเตือนพวกผีพวกปั่นพวกอะไรต่างๆนะครับ นะที่ไม่ชอบนะไปเม้นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับอย่านะครับอย่าทำ นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ